วันนี้วันที่ 10เนาะ
วันที่ 10ครับ
เมื่อวานได้ เปิดบัญชี กฐินเนาะ
ครับ
กฐินเป็นบัญชีกลางของ กฐินโดยเฉพาะเลยเนาะ เพื่ออยากให้ พวกเรา ได้ทำกฐินไม่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่อะไรเงี้ย เป็นกฐินสามัคคี เนาะ คนละเล็กละน้อยมีส่วนร่วมบุญลงทุนร่วมกัน เนาะ หลวงตาก็ไม่เคยรับกฐินตั้งแต่บวชมาอันนี้เป็นครั้งแรกปีนี้เนาะ เป็นครั้งแรก และก็ จะไม่รับกฐินอีกถือว่าเป็นครั้งเดียวเนาะในชีวิตการบวช คือหลวงตาก็ตั้งไว้ว่า11 ปีค่อยจะรับกฐินปีนี้ครบปีที่11พอดี ก็เลยเปิดบัญชี ให้พวกเราได้มีส่วนร่วมนะเป็นธนาคารออมสินเนาะ ชื่อบัญชีว่ากฐินพระสิ้นคิดว่างั้นเนาะ ก็ได้เปิดเมื่อวานนี้เนาะ จนถึงวันที่4เราก็จะรวบรวม ปัจจัยในบัญชีกฐินพระสิ้นคิดมา รวมกันกับกฐินที่ พวกเราได้มาทอดกันเนาะเป็นครั้งแรกและก็ครั้งเดียวเนาะ จะทอดวันที่4พฤศจิกายนนี้เนาะ ก็ขอมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากให้หลวงตาพูดถึงเรื่องบัญชีกฐินก็เลย ไลฟ์สดเนาะ ใน Facebook ส่วนตัวนี่แหละเนาะ นายรันทดหดหู่เนาะ หลังจากเปิด นี้ก็มีกรรมการร่วม ชื่อ มีกรรมการมีประธานมีรองประธานเนาะโดยหลวงตาเป็นประธานเนาะ ในชื่อตรงๆเลยคือกฐินพระสิ้นคิดโอ้ผมราชสีมา 3,000 เลยนะเนี่ย กฐินเรื่องอะไรวะเนี่ย
กฐินครับ
กฐินเลย ต้องเข้าบัญชีกฐินนะถ้ากฐิน
บัญชีกฐินครับ
ส่วนบัญชีส่วนตัวหลวงตาก็ทำ ว่าเป็นธนาคารกรุงไทยเนาะอันนั้นเป็นบัญชีส่วนตัวมีบัญชีเดียวเมื่อก่อน ส่วนบัญชีกฐินเนี่ยเปิดเฉพาะถึงวันที่4เท่านั้น เนาะก็จะปิดแล้วเนาะ